ครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในรายการของช่อง ต้นไทรใหญ่ให้โชคนะครับของเรานะครับวันนี้เราจะมาคำนวณสูตร ที่เป็นอมตะนะครับเข้าทุกงวดนะครับทั้งบนทั้งล่างของรัฐบาลนะครับ ท่านสามารถย้อนรอยถอยหลังไปคำนวณเอาได้เลยนะครับสูตรนี้รับรองว่าเข้าทุกงวดนะครับถ้าไม่เบิ้ลไม่หามมาแน่นอน เป็น สูตรของหวยรัฐบาลนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้นะครับ จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไม่สนับสนุนในการพนันใดๆทั้งสิ้น อันสูตรนี้เราก็มาให้ เป็นความบันเทิงนะครับมาคิดดูเป็นเพื่อความบันเทิงนะครับ สูตรของเรานี่ก็จะเข้ามาตลอดนะครับ เรียกว่าเป็นสูตรอมตะเลยนะครับเป็นสูตรอมตะ เข้ามาตั้งแต่วันที่ 16 มกรานะครับเข้ามาตลอดนะครับตั้งแต่วันที่ 16 มกรา วันที่ 16 มกรานะครับหวยออกรางวัลที่ 1 ก็ออก 812 519 นะครับ519เนี่ย19ของเราก็มีนะครับเนี่ย2ตัวนะครับ19นะครับ แล้วก็มันเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับ แล้ว2ตัว งวดประจำวันที่16 มกราข้างล่างก็ออก47นะครับ47 47ในนี้ก็ต้องมีนะครับผมคำนวณไว้แล้วนะครับนะ47เดี๋ยวเรามาดูซิว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย47 47นะครับ เรามาคำนวณดู47นี่นะครับ47นี่นะครับนะ2ตัวนะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับของ วันที่16 มกรานะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนเลย ครับ ส่วน วันที่1 กุมภานะครับหวยออก411นะครับ411อันนี้เป็นเบิ้ลนะครับเป็นเบิ้ล เราก็ไม่ได้คำนวณเข้าไว้แต่2ตัวล่างนะครับเข้านะครับ92นะครับของวันที่1 กุมภานะครับ92นะครับเนี่ยของเราเข้าตัวกลับนะครับ29เนี่ยของเราเข้าทุกงวดนะครับนะเข้าทุกงวดแล้วมาวันที่16 กุมภานะครับ16 กุมภาหวยออกวันที่1ออก590417นะครับ17ของเราก็เข้านะครับเนี่ยเข้าบนนะครับนะข้างล่าง80นะครับ80 2ตัว80ล่างเนี่ยของเราก็เข้านะครับมีนะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับ แล้วต่อมานะครับในงวดวันที่1มีนานะครับหวยออก417 652นะครับ52นะครับ 52ของเราก็25นะครับออกมาเป็นตัวกลับนะครับเป็นตัวกลับ มางวดวันที่16มีนานะครับหวยออก025873นะครับ73นะครับเรามาดูซิว่ามีไหม73นี่นะครับ37เนี่ยนะครับนะเป็นตัวกลับนะครับเป็นตัวกลับ หวยออก73ของเรา37นะครับทั้งล่างทั้งบนนะครับทั้งล่างทั้งบน แล้วมาวันที่1เมษายนนะครับวันที่1เมษาข้างบนออก087 907นะครับ907นะครับของเราก็ต้องมีนะครับ907ก็อยู่907นะครับนี่นะครับ0770เนี่ยนะครับนะของเราก็ออกตัวกลับนะครับ รับรองว่าสูตรนี้นะครับเข้าทุกงวดนะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับเป็นสูตรที่อมตะ ท่านสามารถย้อนรอยถอยหลังไปคำนวณดูได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอ ขวากท่านไว้นะครับทุกท่านนะครับถ้าหากว่าท่านชอบนะครับก็กรุณากด ติดตามนะครับนะถ้าผมมีคลิปใหม่ๆจะได้มาลง จะได้เตือนในมือถือของท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ